พี่ชา
เคลียร์
พี่ชามาทำอะไรคะ
พอดีพี่นอนไม่หลับอ่ะ ก็เลยออกมาเดินเล่น เคลียร์เป็นยังไงบ้างอ่ะ มึนหัวหรือว่าเป็นไข้บ้างหรือเปล่า
เพลียดีขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยว พี่โอภาสเขาเอายามาให้ทานนะคะ เพลียง่วงแล้วขอตัวไปนอนก่อนนะคะ พี่โอภาส
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเคลียร์
พี่มาทำอะไรตอนนี้คะเนี่ย
อ๋อก็ ไม่มีอะไรครับพอดีวันนั้นพี่เห็นเคลียร์รีบออกจากคลินิกมากเลยพี่ก็เลยรู้สึกว่า เป็นห่วงนิดหน่อยว่าคนไข้ของพี่ยังโอเคหรือเปล่า
เคลียร์ก็ไม่ได้เป็นอะไรคะ
นะครับ ไม่เป็นไรก็ดีนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนไข้บางคนเนี่ยดื้อมาก คือมีอาการหรือว่าป่วยตรงไหนเนี่ยก็ไม่ยอมบอกหมอ เฮ้ยไม่รู้ว่าจะกลัวอะไรหมอนักหนาทั้งที่ หมอเองก็ออกจะ หล่อเหลาขนาดนี้นะครับ เขินตัวเองเหมือนกันอ่ะนี่พี่ซื้อขนมมาฝาก
ขอบคุณนะคะ แต่เคลียร์ไม่ได้เป็นอะไรจริงๆนะคะ
แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยพี่ก็ยังอยากให้เคลียร์เนี่ยกลับไปตรวจร่างกายอีกรอบนะ แล้วพรุ่งนี้เช้าเองเนี่ยคลินิกพี่เองก็เปิดด้วย ถ้าเคลียร์ว่าง เคลียร์ไปนะ
ค่ะ เคลียร์จะไปค่ะ
ดีครับ <coughs> งั้นก็ โอ้ดึกแล้วงั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวกลับก่อนเลยแล้วกันน้องเคลียร์เองก็จะได้พักผ่อนด้วย
ค่ะ งั้นกลับบ้านดีๆนะคะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่อำภา
อ้าวเคลียร์ เออพี่เห็นแม่พี่บอกว่าจะกลับกรุงเทพกันวันนี้แล้วเหรอ
ค่ะ
แล้วนี่กลับกันกี่โมงแล้วจ๊ะ
เคลียร์ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ เคลียร์กำลังหาคุณลำพรอยู่พี่อำภาเห็นคุณลำพรไหมคะ
เอ้า สวัสดีครับคุณลำพร
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับ แล้ว น้องเคลียร์ไม่มาเหรอครับ
เคลียร์ไม่ได้มาด้วยหรอกค่ะ พอดีฉันเอาตะกร้าผลไม้มาขอบคุณคุณหมอก่อนกลับกรุงเทพค่ะ
กรุงเทพเหรอครับ นี่คุณลำพรจะกลับกรุงเทพแล้วเหรอครับ
ค่ะ พอดีมีธุระต้องรีบกลับไปทำ
อ๋อ แล้วกลับกับใครอะครับคือผมหมายถึงว่า คุณลำพรเองก็เพิ่งจะฟื้นไข้นะครับน่าจะหาคนขับรถให้หรือว่าน่าจะมีใครนั่งไปเป็นเพื่อนแบบนี้ครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ ฉันมีอาชาขับรถให้ แล้วก็แถมมีเคลียร์นั่งเป็นเพื่อนด้วย คงปลอดภัยพอนะคะ
ครับเคลียร์เองก็จะกลับกรุงเทพแล้วครับเนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าอาการเคลียร์ยังไม่ค่อยดีขึ้นนะครับน่าจะนอนต่อที่นี่อีกสักหน่อย
ถ้าฉันไม่อยู่เคลียร์ก็ไม่อยู่ค่ะ
ผมก็ว่างั้นนะครับ
แต่ถ้าคุณหมอเป็นห่วงอาการของคนไข้หัวดื้ออย่างฉันกับเคลียร์ จะตามไปเยี่ยมที่บ้านก็ได้นะคะ
ฮะอ๋อ เหรอครับ แล้วมันจะไม่เป็นการรบกวนคุณลำพรเหรอครับ
ฉันว่าเคลียร์คงดีใจนะคะ ที่เห็นคุณหมอกับวาสนาไปเยี่ยม
อ๋อ ครับ
นี่ค่ะน้ำผัด
ขอบคุณครับคุณ
ฉันคนนี้ก็คน ไม่ได้เป็นแค่ตัวอะไร คิดจะทิ้งก็ไป อยากได้คืนก็มา ฉันคนนี้ก็คน อย่ามาหวังอะไรดีกว่า ใจฉันมันชา รักมันหมดไปนานแล้ว เห็นฉันเป็นตัวอะไรจึงได้มาเมื่อเธอ